สวัสดีครับ อัปเดตการทำงานประจำวันที่ 29 นะครับผม มิถุนายนนะครับผม วันนี้มาในธีมของคุณตาคุณยายนะครับ มอบของขวัญรับขวัญหลานนะครับ คุณตาคุณยายนะครับ เป็นลูกค้าเก่าของผมนะครับผม แล้วก็มีหลานคนแรกนะครับผมก็ดีใจมากครับติดต่อผมนะครับ ให้ผมติดต่อกับคุณพ่อคุณแม่นะครับ อธิบายเรื่องของประกันสุขภาพให้หลานนะครับผม เพราะคุณพ่อคุณแม่ตัดสินใจมานะครับ และคุณตาคุณยายยังมีเซอร์ไพรส์มากกว่านั้นนะครับผมก็มอบเงินนะครับผมในการจ่ายเบี้ยประกันงวดแรกให้ด้วยนะครับผมก็เรียกว่าอยากช่วยหลานเก็บประกันสุขภาพสำเร็จนั่นเองนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณคุณตาคุณยายมากนะครับผมถ้าผมมีโอกาสนะครับผมมีหลานนะครับ ผมก็จะทำแบบคุณตาคุณยายคู่นี้นะครับผมก็จะจ่ายเบี้ยประกันให้หลานคนแรกเหมือนกันนะครับผมขอบคุณมากครับ ยังไม่พอนะครับ คุณตาคุณยายนะครับ มีญาตินะครับผมก็เป็นคุณตาคุณยายอีกคู่หนึ่งเหมือนกันมีหลานเหมือนกันนะครับผมกำลังแนะนำเรื่องของประกันสุขภาพให้เช่นเดียวกันก็จะส่งลิงก์ไปให้คุณตาคุณยายอีกคู่หนึ่งเหมือนกันนะครับ ก็ขอบคุณคุณตาคุณยายมากเลยนะครับ ซึ่งเบี้ยประกันแบบตามตารางนะครับ เป็นวงเงินนะครับ เริ่มต้นที่ 20,000 กว่าบาทนะครับ ต่อเนื่องนะครับ อันนี้เป็นทีมงานนะครับผมคุณจุ๊กนะครับ อยากสอบถามเรื่องของว่าเราหลังจากเราทราบเรื่องของวงเงินแบบตารางนะครับ อยากทราบเรื่องของวงเงินแบบเหมากรณีประกันเด็กนะครับผมอันนี้นะครับผมฝากลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับผมตัวเลขนะครับก็ประมาณ 50,000 กว่าบาทนะครับ ต่อปีนะครับ วงเงินที่ 3 ล้านบาทนะครับ ผมบอกก่อนนะครับ ส่วนใหญ่คนมองว่ามันจะแพงนะครับ แต่จะบอกว่าส่วนใหญ่ถ้าทำไปแล้วนะครับ เด็กนะครับ 5 ปีนะครับจ่ายเบี้ยประมาณ 250,000 นะครับผมแต่ว่าเวลาเบิกครั้งหนึ่งก็เป็นหลักแสนแล้วนะครับ ส่วนใหญ่จากประสบการณ์นะครับ ส่วนใหญ่จะคุ้มค่านะครับผมกับเบี้ยประกันที่ส่งไปนะครับ ต่อมานะครับเรื่องของคอร์สอบรมออนไลน์นะครับผมอบรมการใช้สื่ออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ใช้โปรแกรมใช้แอปต่างๆนะครับวันที่1นะครับผมมีการสอนใช้แอปในการใช้ e-app นะครับผมการใช้ Face to Face นะครับอบรมผ่าน Zoom นะครับรายละเอียดอื่นๆนะครับดูได้ตามนี้เลยนะครับผมแล้วก็สแกน QR Code นะครับสมัครได้เลยครับ ต่อมานะครับสำหรับเพื่อนใหม่นะครับโครงการติวสอบผ่าน Zoom นะครับมีวันที่ 9 แล้วก็วันที่ 23 นะครับ โครงการตัวแทนมาตรฐานในเดือนหน้านะครับผมเปิดใจคนใหม่นะครับน้องวันนะครับก็เจาะคิวสมัครนะครับเดี๋ยวยังไงอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับ ช่วงป้ายยาป้ายคลิปออนไลน์นะครับ ก็ผมไปฟังพอดแคสต์นะครับของนพดลสตอรี่นะครับเรื่องอ่านหนังสือนะครับเช่นเคยนะครับอันนี้ชอบหนังสือเรื่องนี้นะครับไม่ว่าจะก้าวเล็กก้าวใหญ่ขอให้ได้เริ่มต้นนะครับผมคิดว่ามันเป็นคำสั้นๆนะครับเป็นคำประโยคที่มันสั้นๆได้ใจความแล้วก็โดนดีนะครับลองไปฟังดูแล้วกันนะครับผมฝากไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ ประกันสุขภาพนะครับเบาๆนะครับของเรานะครับออกมาประมาณ 24 ชั่วโมงกว่าๆนะครับผมก็มีคนดูไปประมาณ 30 คนมีคนไลค์ประมาณ 5 คนนะครับตอนนี้นะครับขอบคุณมากนะครับ แล้วก็คุณลุงจิตนะครับก็พัฒนาเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับมีแบนเนอร์ด้านบนนะครับผมอันนี้คือเป็นการประกันสุขภาพเหมือนกันนะครับผมอันนี้ก็คือเป็นเวอร์ชันคุณจิตพูดนะครับ และมีตัวโบชัวนะครับสวยๆนะครับผมอันนี้นะครับให้ดูด้วยนะครับลองเข้าไปดูได้ผมฝากลิงก์ไว้ด้านล่างครับ แล้วก็กำลังพัฒนาเป็นเวอร์ชัน3นะครับผมประกันสุขภาพเบาๆแบบตามประสบการณ์นะครับผมประสบการณ์ในการบริการดูแลลูกค้านะครับวงเงินเท่านี้ควรจะแนะนำลูกค้ายังไงนะครับดูตรวจสอบยังไงนะครับหาข้อมูลลูกค้ายังไงโดยคุณพิงค์นะครับผมเดี๋ยวยังไงเร็วๆนี้นะครับจะออกมาใน YouTube นะครับ ใครสนใจยังไงครับสนใจโบชัวยังไงก็ติดต่อสอบถามผมมาได้นะครับเดี๋ยวยังไงจะส่งให้นะครับ ผมก็เริ่มเสนอนะครับผมประกันสุขภาพเบาๆนะครับให้กับลูกค้าเดิมนะครับอันนี้นะครับเป็นให้ลูกของลูกค้านะครับอายุ 20 นะครับผมอันนี้นะครับให้ลูกของลูกค้านะครับผมก็แนะนำเป็นแผน3แผน4นะครับวงเงินก็คือ 250,000 กับ 500,000 นะครับเบี้ยประกันเริ่มต้นที่ 11,000 กับ 17,000 บาทตามภาพนะครับผมข้อจำกัดคือ เข้าก่อนเข้าแล้วออกก่อน admit และหลัง admit นะครับอันนี้ไม่จ่ายนะครับค่า วินิจฉัยค่า MRI ค่าอัลตราซาวด์รถพยาบาลนะครับอันนี้ลองดูในคลิปได้แล้วกันนะครับ ต่อมานะครับอีกคนนึงนะครับผมก็คือคุณแม่ลูก4นะครับมีภาระเยอะนะครับผมก็เลยเอาตัวเริ่มต้นก่อนแล้วครับประกันเบาๆให้เขาเลือกครับตั้งแต่แผน1ถึงแผน4นะครับสังเกตได้เริ่มต้นที่รายเดือนเดือนละ690 บาทจนถึงเดือนละ 1,700 บาทเลือกได้เลยนะครับ ก็สตาร์ทอัพคูณ2นะครับเรามีการซูมคุยกันในทีมงานอย่างต่อเนื่องนะครับเดือนสัปดาห์ละ2ครั้งนะครับผมครั้งต่อไปนะครับเป็นวันเสาร์นี้นะครับผมที่ครั้งที่ผ่านมาคุยเรื่องประกันเบาๆนะครับว่าอธิบายยังไงนะครับก็ทีมงานบอกว่าเนี่ยอยากซื้อให้ลูก1คนนะครับอีกคนหนึ่งก็อยากซื้อเก็บไว้เองนะครับผม ก็คลิปนี้ขอเพียงเท่านี้นะครับผมขอให้คนที่ดูคลิปนี้นะครับผมมีประกันสุขภาพเบาๆสำเร็จนะครับไม่ว่าจะเป็นในแพ็กเกจหรือว่านอกแพ็กเกจดูรายละเอียดในคลิปได้นะครับแล้วก็อย่าลืมพัฒนาตัวเองนะครับสู้กับการเปลี่ยนแปลงครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ